สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้น ป.5 ทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยจะมานำเสนอเรื่องคำราชาศัพท์ค่ะ ความหมายของคำราชาศัพท์นะคะ คำราชาศัพท์เป็นคำนามค่ะ หมายถึงคำเฉพาะใช้สำหรับเพชรทูล พูดกับเจ้านาย พระเจ้าแผ่นดิน และเจ้านาย ต่อมาหมายรวมถึงคำที่ใช้กับพระภิกษุสงฆ์ ข้าราชการ และสุภาพชนด้วย คำราชาศัพท์แบ่งใช้เป็น 5 ชั้นบุคคล 1. พระมหากษัตริย์ 2. เชื้อพระวงศ์ 3. พระสงฆ์ 4. ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ 5. สุภาพชน แต่ถ้าแบ่งตามชนิดของคำ แบ่งได้เป็น 3 ชนิด 1. คำนาม 2. คำสรรพนาม 3. คำกริยา เดี๋ยวนักเรียนไปดูคลิปสอนเทคนิคการจำคำราชาศัพท์กันนะคะ และอย่าลืมจดบันทึกความรู้ลงสมุดด้วยนะ
Winner Study.
สวัสดีครับน้องๆ Winner Short Note วันนี้จะพาน้องๆไปรู้จักกับคำที่ต้องใช้ให้ถูกให้ควร และให้เหมาะสมนั่นก็คือคำราชาศัพท์ของไทยเรานั่นเองครับ มาเริ่มกันครับกับคำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์หมายถึงคำสุภาพที่ใช้ให้เหมาะสมกับฐานะของบุคคลต่างๆ ซึ่งใช้กับบุคคลต่างๆ ต่อไปนี้ครับ 1. พระมหากษัตริย์และพระราชินี 2. พระบรมวงศานุวงศ์ 3. พระภิกษุสงฆ์และสามเณร และ 4. สุภาพชนครับ เรามาค่อยๆดูไปทีละหัวข้อเลยดีกว่านะครับ เพราะการใช้คำราชาศัพท์นั้น ก็มีระดับแตกต่างกันออกไป โดยเริ่มต้นที่คำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ เป็นคำราชาศัพท์ที่นำมาใช้เพื่อต้องการยกย่องให้เกียรติ ดังนั้นทะสถิตในใจกันนะครับ ที่มาของคำราชาศัพท์ คำราชาศัพท์นั้นมีที่มาอยู่2อย่างครับ คือ 1. รับมาจากภาษาอื่น ภาษาเขมร เช่น โปรด เขนย เสวย เสด็จ เป็นต้นครับ และภาษาบาลีสันสกฤต เช่น อาพาธ เนตร หัตถ์ โอรส เป็นต้นครับ และ 2. การสร้างคำขึ้นมาใหม่ โดยการประสมคำ เช่น ลูกหลวงซับพระพักตร์ ตั้งเครื่อง เป็นต้นครับ มาเริ่มกันที่คำนามราชาศัพท์ครับ ใช้คำว่า พระบรม พระราช พระนำหน้า เช่น พระหัตถ์ มือ พระบรมราชโองการ คำสั่ง พระราชวัง ที่ประทับของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ พระโอษฐ์ปาก พระชิวหา ลิ้น พระเนตร ดวงตา พระกร ปลายแขน พระอุทร ท้อง พระบาท เท้า พระปัปผาสะ ปอด พระขนง คิ้ว พระปราง แก้ม พระสอ คอ พระมัสสุ หนวด พระโลมา ขน คำราชาศัพท์ไม่ได้มีแต่คำนามเท่านั้นนะครับ คำสรรพนามราชาศัพท์ก็มีเช่นกันครับ ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง คำสรรพนามราชาศัพท์คล้ายกับคำนามครับ แบ่งเป็นสรรพนามบุรุษที่1เช่น ข้าพระพุทธเจ้า กระหม่อม หม่อมฉัน ใช้พูดเมื่อผู้พูดมีศักดิ์ต่ำกว่า สรรพนามบุรุษที่2เช่น ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ใช้กับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ สรรพนามบุรุษที่3เช่น พระองค์ ใช้แทนพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ครับ ต่อมาเป็นคำกริยาราชาศัพท์ อันนี้อย่าใช้ผิดกันนะครับ คำไหนใช้ทรง คำไหนใช้ทรงพระ หรือไม่ต้องใช้เลยก็ได้ ไปดูกันเลย คำกริยาราชาศัพท์ ใช้คำว่าทรงนำหน้าคำนามหรือคำกริยาทั่วไปครับ เช่น ทรงสร้าง สร้าง ทรงม้า ขี่ม้า ทรงดนตรี เล่นดนตรี ทรงฟัง ทรงยืน ทรงยินดี ใช้คำว่าทรงพระนำหน้าคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว เช่น ทรงพระสุบิน ฝัน ไม่ใช้คำว่าทรงนำหน้าคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว เช่น ตรัส พูด เสวย กิน เสด็จ ไป กริ้ว โกรธ ประชวร ป่วย ประสูติ เกิด ทูล บอก ถวาย ให้ บรรทม นอน ประทับ อยู่ โปรด รัก ชอบ เรามาดูตัวอย่างคำราชาศัพท์กันดีกว่าครับ มีเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าน้องๆจะจดกันไหวหรือเปล่า ไปเริ่มกันเลยครับ ฉลองพระองค์หมายถึงเสื้อ ฉลองพระบาทหมายถึงรองเท้า เครื่องเสวย หมายถึงของเสวย พระยี่ภู่หมายถึงที่นอน พระวิสูตรหมายถึงม่าน มุ้ง พระแสงปืน หมายถึงปืน รัดพระองค์ หมายถึงเข็มขัด พระทวารหมายถึงประตู พระฉาย หมายถึงกระจกส่อง พระสุธารสหมายถึงน้ำดื่ม พระกุณฑลหมายถึงตุ้มหู ฉลองพระหัตถ์ช้อน หมายถึงช้อน ฉลองพระหัตถ์ส้อม หมายถึงส้อม พระจุฑามณี หมายถึงปิ่น ธารพระกร หมายถึงไม้เท้า น้ำจันทร์หมายถึงเหล้า อย่าจำแค่คำสุดท้ายนะครับ มันไม่ดีต่อสุขภาพเลย เรามาดูข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้คำราชาศัพท์ประดับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์กันครับ 1. ใช้คำพระบรมหรือพระบรมราชนำหน้าคำนามที่สำคัญซึ่งสมควรจะเชิดชูให้เป็นเกียรติตัวอย่างเช่นพระบรมราชโองการพระบรมราชูปถัมภ์พระบรมมหาราชวัง พระบรมวงศานุวงศ์ 2. พระราชนำหน้าคำนามที่ใช้เฉพาะพระมหากษัตริย์ซึ่งต้องกล่าวไม่ให้ปนกับพระบรมวงศานุวงศ์ตัวอย่างเช่นพระราชลัญจกร พระราชประวัติพระราชดำริพระราชทรัพย์ 3. ใช้คำพระนำหน้านามทั่วไปเพื่อให้แตกต่างจากสามัญชนตัวอย่างพระเก้าอี้พระชะตาพระโรคพระตำหนัก 4. ใช้คำพระนำหน้าคำนามทั่วไปเพื่อให้แตกต่างจากสามัญชนยกเว้นฉลองพระบาทรองเท้าแปรงชำระพระทนแปรงสีฟันฉลองพระเนตรแว่นตาฉลองพระองค์เสื้อผ้า ธานพระกรไม้เท้า รถพระที่นั่งรถจานเสวยจานบ้วนพระโอษฐ์กระโถน ฉลองพระหัตถ์ช้อนโต๊ะทรงพระอักษรโต๊ะเขียนหนังสือและไม่ใช่มีแต่คำราชาศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้นนะครับยังมีสำหรับพระสงฆ์อีกด้วยไปดูกันครับสำหรับคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์เราจะไม่พูดกับพระสงฆ์เสมอกับเรานะครับเพราะท่านถือเป็นนักบวชในร่มกาสาวพัสนั่นไงคำราชาศัพท์มาตั้งแต่เริ่มเลยครับคำว่ากาสาวพัสคืออะไรงงกันใช่หรือเปล่าครับหรือมีใครรู้บ้าง กาสาวพัสในความหมายรวมๆก็คือผ้าเหลืองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นภิกษุสามเณรในพุทธศาสนานั่นเองครับซึ่งไทยเรามีคำพูดที่ใช้กับพระภิกษุโดยเฉพาะอยู่ประเภทหนึ่งบางทีก็เป็นคำที่พระภิกษุเป็นผู้ใช้เองซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะรู้จักกันหมดแล้วเช่นคำว่าอาตมาภาพหรืออาตมามีความหมายเท่ากับฉัน บางคำก็ทั้งท่านใช้เองและเราใช้กับท่านเช่นคำว่าฉันหมายถึงกินเป็นต้นครับการพูดกับพระภิกษุต้องมีสัมมาคารวะสำรวมไม่ใช้ถ้อยคำที่เป็นไปในทำนองพูดเล่นหรือพูดลอยๆซึ่งจะเป็นการขาดความเคารพไปสำหรับพระภิกษุเราจำเป็นต้องทราบราชทินานามเรียกว่าพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ของพระภิกษุเรียงลำดับได้ดังนี้ครับเพื่อที่จะได้ใช้อย่างถูกต้อง 1. สมเด็จพระสังฆราช 2. สมเด็จพระราชาคณะหรือชั้นสุพรรณปัตย์คือพระภิกษุที่มีราชทินานามนำด้วยคำว่าสมเด็จพระ 3. พระราชาคณะชั้นรอง 4. พระราชาคณะชั้นธรรม พระราชาคณะชั้นนี้มักมีคำว่าธรรมนำหน้าครับ 5. พระราชาคณะชั้นเทพ พระราชาคณะชั้นนี้มักมีคำว่าเทพนำหน้าครับ 6. พระราชาคณะชั้นราช พระราชาคณะชั้นนี้มักมีคำว่าราชนำหน้าครับ 7. พระราชาคณะชั้นสามัญ 8. พระครูสัญญาบัตร พระครูชั้นประทวน พระครูฐานานุกรม 9. พระเปรียญตั้งแต่ 3 ถึง 9 การใช้คำพูดกับพระภิกษุทรงสมณศักดิ์ที่ผิดกันมากคือชั้นสมเด็จพระราชาคณะ เห็นจะเป็นเพราะมีคำว่าสมเด็จนำหน้า จึงเข้าใจว่าต้องใช้คำราชาศัพท์ ซึ่งผิดครับ ความจริงแล้วพระภิกษุทรงสมณศักดิ์ที่ต้องใช้ราชาศัพท์ มีเฉพาะเพียงสมเด็จพระสังฆราชเท่านั้นครับ เว้นแต่พระภิกษุรูปนั้น ท่านจะมีฐานันดรศักดิ์ทางพระราชวงศ์อยู่แล้ว มาดูกันดีกว่าว่าคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์นั้นได้แก่อะไรบ้าง ภัตตาหารหมายถึงอาหาร ปัจจัยหมายถึงเงินสำหรับปัจจัยสี่ ลิขิตหมายถึงจดหมาย อาตมาหมายถึงฉัน มหาบพิตรหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน โยมหมายถึงญาติ นิมนต์หมายถึงคำเชิญพระ อาพาธหมายถึงป่วย มรณภาพหมายถึงตาย ฉันหมายถึงรับประทาน ทำวัตรหมายถึงสวดมนต์ จำวัดหมายถึงนอน ปลงผมหมายถึงโกนผม กุฏิหมายถึงเรือนพักในวัด อุปสมบทหมายถึงบวช บวชเป็นพระภิกษุ บรรพชา หมายถึงบวช บวชเป็นสามเณร ลาสิกขา หมายถึงสึก คิลานเภสัชหมายถึงยารักษาโรค ครองผ้าหมายถึงแต่งตัว ถวายอดิเรก หมายถึงกล่าวบทอวยพรพระมหากษัตริย์ บิณฑบาตหมายถึงรับของใส่บาตร ปลงอาบัติหมายถึงแจ้งความผิดให้ทราบ พเดียงสงฆ์หมายถึงแจ้งให้สงฆ์ทราบ สุผ้า หมายถึงซักผ้า ย้อมผ้าครับ จำวัดกันได้หรือยังครับ อย่าเพิ่งลืมวัดกันนะครับ มุกไม่ฮานะสิครับ ขอโทษด้วยนะครับน้องๆ ไปต่อกันเลยดีกว่า ข้ามๆไปเลย มาดูกันที่คำที่ใช้กับสุภาพชนกันต่อเลยครับ คำสุภาพหมายถึงคำที่ไม่หยาบคาย เหมาะสมใช้กับบุคคลทั่วไป หรือตามฐานะของบุคคล เป็นการเลือกใช้คำให้ถูกต้องเหมาะสม ตามกาลเทศะและบุคคล คำสุภาพเป็นส่วนหนึ่งของคำราชาศัพท์ กฎเกณฑ์การใช้คำสุภาพ ไม่มีกำหนดตายตัว บางคำใช้ในภาษาพูด บางคำใช้ในภาษาเขียน ได้แก่คำสุภาพที่ไม่ใช้คำหยาบคาย ส่อเสียด คำที่แสดงความไม่สุภาพครับ กู หมายถึงฉัน เรา มึง หมายถึงท่าน เธอ คุณ กิน แดก หมายถึงรับประทาน เมีย หมายถึงภรรยา ผัว หมายถึงสามี เชื่อว่าคำแรกๆ น้องๆ ต้องมีหันไปหาเพื่อนและพูดใส่กันบ้างแล้วครับ เพราะฉะนั้นสุภาพไว้ก่อนดีกว่า เรามาดูกันว่าลักษณะถ้อยคำสุภาพเป็นยังไงกันบ้าง 1. ไม่เป็นคำหยาบคายหรือคำด่า 2. ไม่เป็นคำผวนที่มีความหมายหยาบคาย 3. ไม่เป็นคำห้วนหรือคำกระด้าง 4. ไม่เป็นคำอุทานที่ไม่แสดงความเคารพ 5. ไม่เป็นคำแสลงหรือคำคะนอง 6. ไม่เป็นคำภาษาต่างประเทศ แนวทางการใช้คำสุภาพ 1. เปลี่ยนคำพูดกลางๆเป็นคำสุภาพ เช่น ไม่รู้ เปลี่ยนเป็นไม่ทราบ 2. ใช้คำว่าครับหรือค่ะ ลงท้ายประโยค 3. เลี่ยงคำพูดที่ผู้ฟังไม่สบายใจ คำราชาศัพท์ของไทยเรามีหน้าที่และระดับการนำไปใช้แตกต่างกันออกไปครับ น้องๆ อย่าลืมให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้กันด้วยนะครับ คราวหน้าพี่ๆ จะมีอะไรมาให้ Short Note กันอีก กลับมาติดตามกันครับกับ Winner Short Note สวัสดีครับ
Winner Study.